มอน
อ้าย อ๋อ ไอ้เหี้ยปวดขี้ว่ะ
<laughs> อีเสียงไม่เหมือนนะ
ปวดขี้มากเลยอ่ะพี่คะพี่คะหนูปวดขี้อ่ะพี่คะ ต้องทำไงพี่หนูปวดขี้
ก็เบ่งดิครับ
พี่ครับพี่ครับหนูปวดขี้พี่ทำไงอ่ะ
โหเสียงแม่งยังใหญ่อะ
พี่คะชักว่าวให้หนูได้ป่ะ
ใครกระซิบมาวะ
<laughs> กล้ามยังใหญ่
ไม่มีอะ ยังไม่ถึงเวลานอน โหนี่ยังไม่ถึงห้าทุ่มปกติผมนอนเที่ยงคืน เดินสะบัดตูดก่อน
อ่ะเขาจะเดินสะบัดตูดแล้วนะตัวเอง ดุกดิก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  โอ้ย เอา โอ้ย แฟ ทำไมขวยมึงเล็กจังเอามาเอา
เฮ้ยอย่าไปลงนาเดี๋ยวโมเดี๋ยวโมว่าผมอีกอ่ะ เออไป
เขาเขาไม่เห็นหรอกเขาไม่เห็นหรอก
ตัวเขา เฮ้ยพี่เอาไปลงยูทงยูทูบเอาเห็นละซวยเวรกรรม
เอา
น้ำปั่นมาคางมาคงมาคางอะไร
เขาจะเขาจะเปิดดูไง
เออดีดังอ่ะเออมีคนบอกเฮ้ยน้ำปั่นเนี่ยเจอไปคางนี่อยู่วันนั้นอ่ะโอ้ยเซอร์โอ้ยเซอร์อยู่แล้ว
โอ้ย
อ๋อ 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 ไอ้เหี้ยมดกัดไอ้สัส
หมดแกะเลยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยร้อนเฮ้ยหลอดไฟไหมร้อนจังเฮ้ย ทำไมจะทำกับฉันได้ อ๋อ อ๋อ
ไอ้เสียงนี้ไม่เอาเสียงนี้ไม่เอา
โอ้ย
เออ
โอ้ยซะ
<laughs> เอาเสียงอื่นเนี่ยเอาเสียงเล็กๆอ่ะ
โอ้ยเย่อ่ะอ่ะ
ไง
เฮีย
เหมือนป่ะ
เหมือน
พี่คะหนูอยากโดนซ้
<laughs>
ไม่เหมือนอ่ะผมฟังแล้วเสียงสะท้อนอ่ะไม่เหมือน
เหมือน แต่พี่เหมือนวะ
เหมือนอ่ะ
เออ
อ๋อ
ำอ่ะ พี่คะหนูอยากโดนซ้ำ
อ่า ใช้อีเมลเราเข้าได้ใช่ป่ะ
ใครโทรมาวะ ว่าไง
ไอ้กัน
ถ่ายลง YouTube อยู่
อ้าวนี่มึงอยู่อยู่ในกลุ่มปะเนี่ย
<laughs> ไม่ อยู่อยู่ใน Xshot
เอาเหรอเอาถ่าย YouTube อยู่เหรอ
<laughs> โทรมาพอดีก็เลยรับ
เอาเหรอเอ้ยมึงอยู่ในกลุ่มสกายเนี่ย
อยู่ดิ
เออโทรโทรมาดิโทรกลุ่มโทรไงกูโทรไม่เป็น
เออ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 
อะไร
ไข่แม่งร้อง
อ่าเพิ่มฉัน ฉันเพิ่มฉันเพิ่งเคยใช้สกาย อ่าฉันเพิ่งเคยใช้สกาย ฉันตกลงเข้าร่วมในสกาย ไอ้เฮียน้ำลายแตกไอ้สัสเอาเฮียทางมันทำแตกคาหน้าคอมอ่ะ อีอีใช่เสียงพี่โอปะ นั่นไงสกายมาแล้ว นั่นไงต่อเนี่ย ไงต่อเนี่ยดำเนินการต่อ อ่าทดสอบ test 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 เอาไงครับผมอ่ะจิ๊ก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 
เออมันต้องอย่างนี้เนี่ย
<coughs>
ขึ้นเมื่อกี้มันไม่ขึ้นเว้ย
อ๋อ